รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับแบบวินเทจนะครับพร้อมซองหนังตรงรุ่นนะครับ นะฮะ สภาพซองสภาพเดิมๆนะครับสวยนะฮะไม่มีขาดนะตัวนี้ไม่มีเปื่อยนะครับ มีสายสะพายในซองเรียบร้อยตรงรุ่นนะตัวนี้เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะครับ เป็น AM นะครับไม่ได้เป็น FM ใช้ถ่านนะครับถ่านเบอร์ C ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับถ่านเบอร์ C ทั้งหมด 3 ก้อน หาซื้อได้ทั่วไปนะฮะตัวนี้ Made in Japan นะครับ เป็น Sony โมเดล 6R-12 นะครับโตเกียว Japan นะครับ นะฮะ ด้านหลังก็จะมีให้เลือกเป็น MW SW นะสำหรับ AM บ้านเราก็จะเป็น MW นะครับ MW แล้วก็มีปุ่ม จูนคลื่นด้านนี้ จูนคลื่นส่วนนี้จะเป็น volume แล้วก็ปุ่มเปิดนะครับ ประมาณนี้นะโลโก้ตรงนี้มีรอยก่อนนิดหน่อยนะครับบอกคนรับได้นะลำโพงเป็นอลูมิเนียมอลลอยเป็นอลลอยนะครับตัวนี้นะครับ เสาวิทยุก็เป็นไฟอย่างนี้นะครับ ด้านข้างจะมีช่องเสียบไฟ DC ด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวดูให้นะครับ ตัวนี้ DC ประมาณ 7-6 โวลต์นะครับ 4.5 โวลต์ถึง 6 โวลต์นะครับ DC น่าจะลบในนะฮะตัวนี้ไม่ได้ลองให้นะมีช่องเสียบหูฟังนะครับด้านข้าง มาพร้อมซองหนังตรงรุ่นนะครับ Sony สกรีน Sony แล้วก็สกรีนโตเกียว Japan ตรงรุ่นด้านหลังนะครับ นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เปิดเครื่องก็ volume ตรงนี้ ดันลง นะฮะ
กรรมฝรั่งเศส มีสมาชิกมากกว่า 100 สมาคม
แล้วก็มีเลือกโทนนะโทนก็จะมี
โดยได้หารือเรื่องเป้าหมายของไทย
H tone กับ L tone
Southeast ASEAN Center of Fashion and Design
นะ H tone ก็เสียงจะ ทุ้ม
ต่อด้วยพบผู้บริหารบริษัทมิชลิน
เสียงจะแจ่มใสกว่า
ซึ่งเป็นบริษัทผลิตยางล้อสำหรับยานพาหนะสัญชาติฝรั่งเศส
L tone ก็จะทุ้มกว่านะ มี
มีความเชี่ยวชาญการพัฒนานวัตกรรม
ตัวเลข volume หน้าปัดด้านใน
และเทคโนโลยี
นะครับ อันนี้ AM
สมา
รับ AM ชัดเจนนะครับ MW นะครับ
ของไทยในการเปิด Southeast ASEAN Center of Fashion and Design ต่อด้วยพบผู้บริหารบริษัทมิชลิน
ส่วน SW นี้ไม่น่าจะมีคลื่นนะบ้านเรานะครับ เสาไม่น่าจะถึง นะครับ
ซึ่งเป็นบริษัทผลิตยางล้อสำหรับยานพาหนะสัญชาติฝรั่งเศส
เวลาใช้ก็ใส่ซองนี้นะฮะสภาพซองสวยนะฮะ
มีความเชี่ยวชาญการพัฒนานวัตกรรม
ปั๊มตาเดิมๆมาเลยนะครับ ใส่ซองอย่างนี้ปุ๊บนะฮะขออนุญาตซูมออกนะ ใส่ซองแล้วก็ติดกระดุมด้านหลังนะครับ ปึ๊บปึ๊บ3อันนะฮะสวยงามนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะ
ใน
เสียงดีครับเสียงดี
ยูโรทั้งนี้บริษัทได้คำนึงถึงการเปลี่ยนผ่านไปใช้พลังงานสะอาดในอนาคต
นะครับ สำหรับสะสมนี่เหมาะมากนะฮะสะสมแล้วก็ใช้ฟังได้ด้วยนะครับ
ซึ่งรัฐบาลไทยพร้อมให้การสนับสนุน รวมทั้งได้หารือต่อประเด็นเรื่องของกฎระเบียบใหม่
ใช้ถ่านแค่ 3 ก้อนนะหรือว่าใครมีไฟ DC ไฟลบก็เสียบได้นะ
และรัฐบาลไทยพร้อมสนับสนุน
ใช้ได้ถึง6 โวลต์ถึง
ช่วยให้ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ นายกรัฐมนตรียังได้หารือกับผู้อำนวยการ
4.5 ถึง 6โวลต์ประมาณนี้นะครับ
ทำคู่มือมิชลินไกด์ทั่วโลก ซึ่งมิชลิน
ปิดก็ตรงนี้นะครับโอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับ